เมื่อคิดนึก มันก็ส่งออกไปจากนั้นน่ะ คือตัวจิตนั่น จะไปตามมันให้ตามจิต ตามนั่นคือว่า ตามจิตนั่นคือเหมือนกับคนตามรอย งัวรอยควายน่ะ รอยเท้าคนน่ะเป็นต้น มันต้องสะกดเอาตรงนี้เอง มันตรงใจเป็นกลางนี่เองจึงจะเห็นตัวจิต ตามคือหมายความถึงตามรอย ไม่เห็นตัวไม่ค่อยตามไป เห็นแต่รอยยังตามไป คำเมื่อสะกดเอาตรงนี้อ่ะ มันตรงที่เป็นกลางๆเนี่ยไม่ต้องไปตามมันก็เห็นตัวเลยคราวนี้ ถ้าเห็นตัวแล้วคราวนี้ มันคิดแล้วคราวนี้ มันคิดมันนึกมันส่งมันสายมันวุ่นมันวายสารพัดทุกอย่างเห็นตัวมันแล้วคราวนี้ มันออกไปจากนี้ คิดนึกสงสัยวุ่นวายสารพัดทุกอย่างมันก็ออกไปจากตัวนี้ต่างหาก ไม่ต้องไปตามมัน สะกดเข้ามานี่เลย อยู่คงที่ เอาใกล้ๆอย่างนี้แหละ หัดให้มันชำนิชำนาญหัดให้มันคล่องแคล่ว ไม่ใช่หัดวันเดียวแล้วเป็นสองวันสามวันแล้วเป็นเท่านั้นไม่ใช่ หัดจนชำนิชำนาญตั้งกี่ปีกี่ปีก็สุดแล้ว เรามา ชำระตรงนี้แหละเรื่องจิตแห่งเดียวตรงนี้แหละ กี่ปีกี่ปีมันก็ชำระตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปชำระที่อื่น แต่มาจึงว่าของเก่า ไม่ใช่เอาของใหม่ ของอื่นทั้งหมด หรือของภายในทั้งหมดของภายนอกทั้งหมดของเก่าทั้งนั้น พระพุทธเจ้าเทศนาของเก่า คิดดูสิ มันคิดมันนึกมันคิดไปอะไร มันไปไหน ก็ไปแนวเก่านั่นแหละเรื่องเก่านั่นแหละ คิดกับลูกกับหลานคิดกับการกับงานคิดกับบ้านกับเรือน คิดสงสัยกับหมู่กับเพื่อน คิดกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ คิดของเก่าอ่ะเนี่ย คิดไปแล้วก็ลืม มาที่เก่ามาที่หลังก็ของเก่านั่นแหละ เราชำระก็ชำระของเก่านี่แหละไม่ชำระอื่นไกล จึงว่าทำหลักของมันมั่น คือว่าตัวผู้รู้ ผู้ที่เป็นกลางๆนะผู้รู้อยู่นั่นนะให้มันมั่นให้เป็นหลักไว้ แล้วจึงตั้งใจชำระ แล้วของเรานี่มันค่อยหายค่อยจางไปเอง ไม่ใช่ทำ วันนี้เราแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องทำอีกอย่างนั้นไม่ได้แล้ว